สำหรับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะฮะสำหรับแฟนๆรายการโดยเฉพาะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ในการอธิบายในการ ลงลึกและถ้าเป็นไปได้เนี่ยนัดพบกับเราเราจัดเวลาการประชุมให้ทุกสัปดาห์นะครับ ท่านผู้ชมครับการสร้างสรรค์ที่ดีเนี่ยนะฮะบางครั้งต้องมีการทดลอง การทดลองในศาสตร์ของการออกแบบเนี่ยนะฮะมี ในหลายๆองค์ประกอบ วิธีการหนึ่งที่เราทำก็คือการเช็ค มวล space ผนัง เพดาน หรือการขึ้นรูปทรงจากนามธรรม จากนั้นก็ค่อยๆคลี่คลายเป็นรูปธรรม จากนามธรรมเป็นรูปธรรมก็ต้องมีสื่อวิธีการในการทดลองด้วยว่าแสงกระทบกับผนังจะเป็นอย่างไร texture พื้นผิวเหมาะสมไหม หรือจังหวะของรูปทรงใหญ่กลางเล็ก หรือความต่อเนื่องของรูปทรง เป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร โดยคลี่คลายมาจากแนวความคิดจากอัตลักษณ์อีกทีหนึ่ง ซึ่ง เอาง่ายๆมีโปรเจกต์หนึ่งนะฮะเราทดลองว่าเส้นสายความงามของสายน้ำ หรือการกระทบของวัตถุที่เป็นของเหลวเนี่ย รูปทรงเหล่านั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างในการสร้างสรรค์โครงการ เราจะเห็นได้ว่าเราเช็คเส้น จากการไหลเวียนของธรรมชาติกระทบฟอร์ม เช่นน้ำไหลเวียนเจอหิน เจอก้อนหินไหลเวียนอย่างไร แบบนี้เป็นต้น เราสามารถสร้างออกมาเป็นปรากฏการณ์ของพื้นที่ได้ จากรูปทรงแบบนี้ได้เห็นไหม มันก็เกิดเป็นมุมมองใหม่ เกิดเป็น pattern ใหม่ ซึ่งจริงแล้วก็มาจากธรรมชาติ แต่ว่าเราจะต้องดึงธรรมชาติให้เป็นความจริงให้ได้ ให้เป็นประสบการณ์ใหม่ให้ได้อย่างไร นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งครับ สังเกตว่าเรามองแม้กระทั่ง top บนเห็นไหม แล้วมองแม้กระทั่งที่เป็น รูปด้านแบบนี้ เราจะเห็นเงาเราจะเห็นความงาม เราจะเห็น เงากระทบที่เป็น จังหวะ เราจะได้เช็คว่า เมื่อเราขึ้นงานจริงรูปแบบไหนที่เหมาะสมในการสร้าง ผนังหรือการตกแต่งนั่นเองครับ หรือ จาก ลายเส้น ที่เป็นนามธรรมเหล่านั้นลองแปลมาเป็นรูปแบบดูได้ไหม ว่าขนาดสัดส่วนผนังสูงบ้างเตี้ยบ้าง นะกระทบกันแล้วเป็นองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ที่งดงามเนี่ย จะทำอย่างไรจะโค้งแบบไหน เงาจะได้หรือเปล่าองค์ประกอบลงตัวหรือไม่ สิ่งนี้มันสามารถทำให้มุมมองของการ มองพื้นที่เนี่ย มันมีความวิจิตรมันมีสุนทรียภาพมากขึ้น มันมีองค์ประกอบทางหลักวิชาการ ที่เหมาะสม การก่อเกิดความงามถึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการทดลองแบบนี้ครับ ฉะนั้นการสร้างบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะฮะเราจะไม่ใช่ขึ้นจากการก๊อปปี้หรือว่าไปเลียนแบบเขามา มันจะต้องทดลอง มันต้องมีการ test ระบบจากจุดเริ่มต้นก็คืออัตลักษณ์ จากอัตลักษณ์เหล่านั้นที่เราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นโลโก้ มันเป็น branding มันเป็นกราฟิก 2 มิติ เราถ่ายทอดออกเป็น 3 มิติ จาก 3 มิติก็มาเป็น 3 มิติที่เป็นของจริงนั่นเองครับ นั่นสังเกตว่าแต่ละโครงการที่เราทำเนี่ยเราจะมี SketchUp เราจะมีวิธีการในการคลี่คลายจากรูปแบบที่เป็นนามธรรม ให้เป็นรูปธรรมสัมผัสได้ง่าย ในสายตามนุษย์ที่ดูได้แบบเข้าใจ แต่เบื้องต้นเวลาคิดงานเนี่ยมันจะลึกซึ้งนิดนึง แต่ความละเอียดอ่อนลึกซึ้งเหล่านี้มันสามารถที่จะช่วยทำให้เกิดการสร้างมูลค่าของโครงการนั่นเอง และโครงการเราจะไม่เหมือนใคร เราจะมีวิธีการที่แตกต่าง และเป็นตัวตนของผู้ลงทุน ตัวตนของที่ตั้ง ซึ่งไม่ต้องก๊อปปี้ใคร มี DNA นั่นเองครับ ฉะนั้นผมทำทฤษฎีนี้สำเร็จนะครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนแฟนรายการเนี่ยเอาข้อมูล เอาโฉนด นะมาเล่าให้กับรายการอยู่สบายฟัง จากนั้นเราจะคลี่คลายจากสิ่งที่ท่านพูด จากสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน ให้ปรากฏออกมาเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่ง สืบเนื่องจากเค้าโครงเดิม แต่ต่อยอดสู่งานใหม่นั่นเองครับ วิธีการที่ละเอียดแบบนี้ เขาเรียกว่า 4DNA เพราะเราทำมันเป็นทฤษฎีจนออกมาเป็นวิธีการทำงานจริงๆ ฉะนั้นการสัมมนาครั้งนี้เราจะเจาะลึกเราจะเล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นอาคารกว่าจะสำเร็จเนี่ยเราขั้นตอนเนี่ย เรามีมายังไง แล้วก็จะมีให้คำปรึกษาทั้งการเงิน ให้คำปรึกษาทั้งการตลาด วิธีการเริ่มต้นในการลงทุน ไปจนถึงวิธีการในการใช้วัสดุที่เหมาะสม วิธีการในการควบคุมราคาไม่ให้บานปลาย ท่านผู้ชมครับ เรามีแลนด์มาร์คหลายที่ที่เกิดขึ้นใน 77 จังหวัดทั่วประเทศ ตอนนี้เรากำลังจะรับสมัคร เจ้าของที่ดิน จากทุกจังหวัดเพื่อมาสร้างสรรค์ความฝันให้เป็นจริงร่วมกัน เรามีไอเดียในการสร้าง 77 แลนด์มาร์ค 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ฉะนั้นการสัมมนาวันที่ 17 สิงหาคมท่านจะได้รับ Sketch Design 1 ต่อ 1 ครับ เรารับเพียงแค่ 30 คน 1 ต่อ 1 เรามีการถอดรหัส นะไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อโครงการไปถึงการ สร้างสรรค์โครงการให้เหมาะสมกับที่ตั้งที่สุด ด้วยความคิด 360 องศา ทั้งการตลาด ทั้งความเป็นไปได้ ทั้งการลงทุนที่มากหรือน้อย ไม่สำคัญ ทั้งรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสีสันของท่านเอง รูปทรงของท่านเอง ท่านอาจจะนำเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในการปรับปรุงธุรกิจของท่านได้ ช่วงวิกฤต เศรษฐกิจ และวิกฤตโลก เราต้องลงลึกในรายละเอียด ลูกค้าอาจจะน้อยลง จากกำลังซื้อที่น้อยลงก็จริง แต่น้อยลงเหล่านั้น ก็คือน้อยลงที่มีคุณภาพ เวลาเขาเลือกเขาจะเลือกโครงการที่ละเอียดที่สุด เนียบที่สุด มีอัตลักษณ์ มีจุดแกร่ง มีจุดขาย ความสำเร็จต้องขึ้นจากการทำดีให้มากที่สุด ละเอียดที่สุด ลงลึกที่สุด รอบคอบที่สุด นั่นเองครับ อย่าลืมโทรศัพท์เข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ